บ้านไหนที่ลูกไม่ยอมล้างจมูกมาตรงนี้เลยค่ะ
ไป กับแป้งจี
แบรนด์ Tiny Nose เขาเปิดตัวดีไซน์พิเศษสุดน่ารักแห่งปี ลายคาแรคเตอร์ยอดฮิตพี่ JJ Cocomelon กับผลิตภัณฑ์สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูก น้องแป้งจิ๋วชอบสุดๆเลยค่ะ บ้านไหนที่เป็นสาวกพี่ JJ พลาดไม่ได้แล้วนะคะ สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกของ Tiny Nose มีสมดุลสารละลายไอโซโทนิก เทียบเท่ากับของเหลวในร่างกายเหมาะกับเด็กอ่อนและเด็กเล็ก คุณแม่มั่นใจได้เลยนะคะว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะเป็นเกลือธรรมชาติมาจากประเทศนิวซีแลนด์เลยนะคะ
เขาค่ะ
หัวฉีดไมโครสเปรย์ละอองฝอยละเอียดฟุ้งนุ่มนวลกดง่ายใช้สะดวกเด็กๆก็สามารถพ่นเองได้หนึ่งตัวที่ต้องมีติดกระเป๋าไว้เลยก็คือผ้าเปียกน้ำเกลือของ
อีกค่ะ
Tiny Nose ค่ะ ตัวซองสีขาวเป็นสูตรน้ำเกลือแบบไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำหอมนะคะ ผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้ ช่วงนี้เด็กป่วยกันเยอะไหนเจอเรื่องฝุ่น
ค่ะ
PM 2.5 อีกคุณแม่แนะนำว่าต้องมี 2 ตัวนี้ติดกระเป๋าไว้เลยนะคะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Tiny Nose นะคะ